อันดับที่สองครับต้องยกให้เขาคนนี้ครับคาร์ลอส เตเบซครับนักเตะชาวอาร์เจนไตน์ครับที่มีความปั่นป่วนอันดับต้นๆของวงการลูกหนังครับเขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ลงสนามกับทีมชั้นนำมาแล้วหลายทีมครับโดยเริ่มต้นใช้แววเด่นที่โบคาจูเนียร์ก่อนจะโยกไปร่วมทัพให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยูเวนตุสเซี่ยงไฮ้เซินหัวโดยการทำงานร่วมกับไอ้มาลายครับคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาเพราะมีโอกาสพาทีมคว้าแชมป์สกูเดโตและโคปาอิตาเลียครับบวกกับยังพาทีมคว้ารองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างไรก็ตามครับช่วงเวลาที่เขาเป็นนักเตะความป่วนความฮาของเขามีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะอีกคนที่แสบซวงชัดเจนครับโดยวีรกรรมที่ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงจดจำขึ้นใจมากที่สุดคือการตัดสินใจบอกลาปีศาจแดงครับเพื่อซบตักเรือใบสีฟ้าครั้งนั้นเขาได้เขียนป้ายไว้ว่า อาร์ ไอ พี เฟอร์กี้ครับซึ่งในเวลานั้นครับทำให้แฟน บอลปีศาจ
Carlos Tevez couldn't resist a dig at his former manager.
แดงไม่พอใจ เขาเป็นอย่างมากครับแต่ กลับสวน
Patrick Vieira spoke to Mike Wedderburn before the players appeared, and he expects City to dominate English football for the foreseeable future.
ทางกันครับแฟน บอลซิตี้ ฮากันสุดๆ ครับกับเรื่อง ราวที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ ปัจจุบันครับเขากำลังทำหน้าที่เป็นกุนซือสโมสรอินเดเพนเดนต์ครับ